วันนี้ป้อมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวตามป้อมไปเลยนะคะ ชามนี้นะคะ ราคา สี่สิบ บาทค่ะ คือบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยนะคะ บะหมี่หมูแดงหรือจะเป็นเกี๊ยวหมูแดง ต้มยำก็มีหรือน้ำใสก็มีนะคะ คืออร่อยมากในราคา สี่สิบ บาท แล้วบอกเลยว่าเครื่องแน่นๆ กากหมูแน่นๆ กากหมูนี่แบบเจียวใหม่วันต่อวันหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวร้านอยู่ที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังนะคะ ไปกันเลยค่ะ ร้านนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์รถพ่วงนะคะ จอดอยู่หน้าคอนโด วันหนึ่งได้หลายร้อยถุงนะคะ ได้เยอะอยู่เนอะ
ก็พอได้อยู่
ค่ะ ขายดีไม่ได้หยุดมือ
มันอยู่ล็อกแปด
สิบเอ็ดโมงแล้วก็ขับไปเรื่อยๆ หรือว่าไปจอดอยู่ที่ไหน
ค่ะไปเรื่อยๆ บางทีก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่
อ๋อ อยู่ที่นี่
ถ้าลูกค้าเยอะก็หยุด
อ๋อ แล้วหยุดบ้างไหมคะ
หยุดอยู่ ไหนก็หยุด
บางทีเห็นต่อแถวยาวเยอะมากๆใช่ไหม
อืม
เจ้านี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่อยู่แถววัดตะกำหรือเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ รเก้านะคะ จะต้องรู้จักเจ้าก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงนะคะ เขาจะจอดอยู่หน้าเซเว่นตรงคอนโดนะคะ จอดอยู่ถึง สิบเอ็ดโมง หรือบางวันก็จอดอยู่ทั้งวันเลยค่ะ บางทีก็ต่อแถวยาวเป็น ยี่สิบสามสิบ คนค่ะ ขายดีมาก เขาจะมีลูกค้าประจำที่ซื้อกันประจำๆนะคะ แล้วเขาก็จะขับไปเรื่อยๆ ก็จะได้ลูกค้าขาจรด้วยวันหนึ่งก็คือได้หลายร้อยถุงนะคะ สี่สิบ บาทเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆนะคะ น้ำนี่หอมมากๆ เดือดปุดๆๆๆค่ะ ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ นะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาได้นะคะ ในซอยเข้ามาไม่ลึกหน้าคอนโดค่ะ จอดอยู่หน้าเซเว่นนะคะ ก็ อร่อยมากไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บมาก สี่สิบ บาทค่ะ